สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ บทเรียนที่ 6 ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ สอนโดยครูแพรวนะคะ หรือครูภัทราวรรณมูลทรัพย์นะคะ นักเรียนพร้อมเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมเรียนแล้วเดี๋ยวครูแพรวจะพาไปฝึกอ่านนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ไก่ไข่ของเรา น่ารักมากมี แม่ไก่ออกไข่ ฟองใหญ่กลมรี ขอไข่ฟองนี้ เราจะทำอะไร เอามาตั้งเล่น หกเขมรกลิ้งไป จะทำไปไย หัวร่อขำขัน ตั้งใจขีดเขียน เล่าเรียนอ่านคำ เด็กเอยจดจำ กขกกา เรามาต่อกันเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นบทอาขยานนะคะ เรื่องตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอย ต่อมานะคะ กอไก่ขอไข่ ฟองใหญ่นวลขาว กินไข่กินข้าว กินปูกินปลา กินผักผลไม้ โตไวทันตา เล่าเรียนวิชา วันหน้าจะสบาย บ้านฉันเลี้ยงไก่ พ่อไก่ขันก้อง ขันเป็นทำนอง ปลุกฉันชื่นบาน แม่ไก่ออกไข่ ใช้เป็นอาหาร ไข่เค็มไข่หวาน ฉันชอบกินไข่ ไข่ฟองกลมรี ส้มผลกลมกลม ลูกบอลลูกกลมกลม งูตัวยาวยาว เชือกเส้นยาวยาว ช้างเชือกใหญ่ใหญ่ บ้านหลังใหญ่ใหญ่ จานใบแบนแบน กระดาษแผ่นบางบาง จบแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านตามครูแพรวนะ อ่านให้คล่องนะคะ แล้วเราค่อยพบกันที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ